ใครบอกไม่คุ้ม ใครบอกไม่คุ้มสองแสนล้าน ใครบอกไม่คุ้ม โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยครับ กิจกรรม Legendary Return ครับ โดอ้วน อาร์ เก้า ไม่ใช่ อาร์ สิบ นะครับแฮ่นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอ test ไปก่อน หนึ่งหมื่น บาทรัฐบาลไทยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวอธิบายกัน คือตอนนี้เติมชุดใหญ่มันครบ หนึ่งพัน เนาะต้องบอกน้องๆก่อนนะครับว่าตรงนี้ครับน้องชายเห็นไหมข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้เอ่อเก้าสิบห้าบวกบวกแปดเนี่ยชัวร์ๆคืออย่างน้อย stat ร้อยสิบโหดมาก
ผมไม่ค่อยชอบหน้าหนาวเลยว่ะพี่รวมถึงหน้าพี่ผมก็ไม่ชอบ
ครับ ทำไมอะครับ โอ้ ชอบหน้าพี่เถอะเอาใครรับก่อนนะได้ icon ร้อยสิบ icon ได้ชัวร์สองใบบวกแปดได้ชัวร์อีกสองใบแล้วก็สุ่มอีกใบหนึ่งนะครับมี BTB บวกห้าไปอีกใบหนึ่งนะครับ BTB นี่ผมว่าผมมองว่ามาถึงราคาน่าจะตกต่ำแน่นอนนะครับโอเคครับทุกคนผมขอเดี๋ยวผมเลือกนี้ก่อนอุ้ย บวกแปดเนาะ บวกแปดสี่ดาวบวกแปดดีกว่านะลุ้นบวกแปดดีกว่าเผื่อได้ตัวเทพนะครับ icon ไม่ต้องเอาหรอก นะครับลุ้นบวกแปดจัดไปกดยี่ ไอ้หนึ่งถ้วยจัดไปกดยี่จัดไปกดยี่สามถ้วยเฮ้ย เฮ้ยถ้าเกิดได้ถ้วยรัวๆอย่างนี้คุ้มนะ แป๊บหนึ่งนะเฮ้ย เฮ้ย โอเคสองถ้วยหุยผมหมดไม่ถึงสองร้อยเหรียญผมได้ครบแล้วเฮ้ยผมรีบเลยผมรีบเลยผมรีบเลยบวกแปดอย่างนี้กื้อนะบวกแปดบวกแปดอย่างนี้อื้อนะผมรีบเปิดเลยทีละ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 ยี่ทีละยี่อย่างนี้บวกแปดอื้อนะเนี่ย นะครับอย่างนี้บวกแปดน่าจะมีอื้ออยู่อื้ออึงคันนึงมีเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค อย่างนี้บวกแปดอื้อเย็ดเคเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะหมดไม่ถึงสี่พันมาสองแล้วกดเลยกดเลย รีบกดก่อนโอเคหนึ่งถ้วยไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ได้ดีดีดีเท่าเดิมแล้ววะเฮ้ย มันไม่ไม่ไม่มาเร็วเท่าเดิมแล้ววะ ไอ้เหี้ยขุดบ่อกูปะเนี่ยเมื่อกี้พี่ได้เก้าสิบห้าลุ้นบวกแปดด้วยจริงปะเนี่ยฉี่จ้าได้เก้าสิบห้าลุ้นบวกแปดอันนี้เหรอฉี่จื้อเฮ้ยชื่อ โอเคเฮ้ยหลังๆมันเริ่มยากว่ะ ใบแรกๆอ่ะถ้วยมาง่ายน้องเดี๋ยวผมลองกดสองร้อยครั้งหน้า นะครับเดี๋ยวรอนี้ก่อนอีกใบหนึ่งอีกถ้วยอีกใบหนึ่ง โอเคอีกใบหนึ่งครบแล้วเฮ้ยบวกแปดมาเยอะนะเก้าสิบบวกร้อยนะสองร้อยเหรียญนะโหหนึ่งหมื่นบาทมันไวมากเลยผมรีบโอ้หก หกเองว่ะ ผมว่าแม่งเริ่มยากแล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวผมขอกด แปดสิบเหรียญจะได้ไหมเนี่ย เกิดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวงัดเพิ่ม เชียร์ไม่ได้ว่ะต้องให้ครบว่ะแค้น นี่ครับเติมเติมเอาให้ครบเอาให้ครบ นี่ครับไม่ได้ครับ ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้ทุกคนไป ไป เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ตลกแล้วนะ ค้างอีก กดแม่งรัวๆเลยทีละสองเหรียญอะ โอ้โหทุกคน เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ อะไรอะ แรกๆมึงมาง่ายหลังๆมึงไม่มา โอเค อ้าวงี้ก็เฮียแล้วเด็ดเหลือแปดสิบเหรียญไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับทุกคน นะครับโอเคครับทุกคนก็ หมื่นสอง ไปมาโดนไปหมื่นสองครับทุกคนหูผ่านไปเร็วมากครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไงเราลองไปดูกันในเกมแล้วกันว่าจะคุ้มไหมได้บวกแปดมาค่อนข้างหลายใบนะผมบอกว่าบวกแปดราคาจะตกอีกเยอะมากนะครับทุกคนไปไปดูในเกมครับโอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมรับของมาแล้วเมื่อกี้ผมหมดไปประมาณหมื่นสองใช่ไหม นะครับมาดูเงิน M ก่อนเงิน M เดิมผมตีไปสองหมื่นแล้วตีสูงไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย M เงิน M เดิม สองหมื่น อันนี้ได้มาประมาณ ลบ สองหมื่น ได้ สามหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทได้เงิน M สามหมื่นสี่พัน พวกเองว่าไงนะครับก็ไม่แย่เนาะก็ไม่แย่นะครับโอเคทุกคนผมได้บวกแปดมาอีกสี่ใบถือว่าได้ลุ้นนะ นะครับบวกแปดตรงนี้สี่ใบแล้วก็บวกแปดชัวร์ๆอีกสองใบเป็นหกแล้วก็นี้อีกหนึ่งเป็นเจ็ด ลุ้นบวกแปด เจ็ดใบทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันที่ บี ทู บี เลยแล้วกันนะดาบห้าสิบต้องคัดปะวะ ไม่ต้องหรอกมั้ง นะครับดงโดมาหมดแล้วมา โอ้โหแหลกอีกครั้ง ซัวเรส สองพันห้าร้อย โอเค stat ร้อยหกมาหน่อย แล้วผมจะ skip มันทำไมวะเนี่ยโอ้โหโกว่ะ ตัวผอมอย่างนี้ ใครวะโอบลักเหรอ ปีเตอร์เซกโอเคโอ้โหได้ร้อยได้โกนอยเออร์ อะไรวะเนี่ย บวกเจ็ดก่อนสุ่มบวกเจ็ดก่อน บี ทู บี บวกเจ็ดมา บี ที บี บวกเจ็ดตัวอะไรก็ได้โอ้โหไม่ใช่วะ E 21เหรอ บี โอ อี 21 อาร์ บี ตัวเหี้ยอ่าร้อยหกครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่ นะครับไม่แย่นะครับไม่แย่ โอเค มาบวกเจ็ดขอขอซัดไปลองไปที่บวกเจ็ดกันก่อนแล้วกันนะเผื่อมันจะได้ของดีๆครับทุกคน เฮ้ย อี บี เอส บวกเจ็ด แอล เอ็ม ลาคิโอ้โหลาคิตินมันอ่อนไงมันเป็นตัวพลังน้อยอ่ะ เย็ดเงาะโอ้แต่ว่าการ์ด icon สวยมากเลยนะสีออกดำๆมันนะ สีออกดำๆเหมือนสีเราคุ้นเคยเอ็งสวยครับน้องชายเมียงสวย สวยมากที่สุดในโลกน่ารักด้วยรวยด้วยรักผัว เฮ้ยข้ามเหอะข้ามเหอะนะครับนาบาส สิบ เอ็ม นะครับกูกูกูจะมาลุ้นอะไรกับ สิบ เอ็ม วะเนี่ย เพชรกระเบื้องไปเร็วๆเลยนะผมบอกเลยไปเร็วๆเหมือนแบบเหมือนกลัวโดนตำรวจจับอ่ะเปิดเหมือนกลัวโดนตำรวจจับอ่ะครับตอนเนี้ยหุยโรนโด อาร์ เก้า โอ้ไม่ใช่บ้าคนละปีโหเอียนลาชว่ะหนวดมาอย่างนี้ โอ้ร้อยหกเอียนลาชสี่พันล้าน stat เยอะนะร้อยห้ากองเตครับทุกคน เอ่อเดี๋ยวผมขอเปิดที่ icon ปลอมๆอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ icon ปลอม บี ที บี โดหล่อมาหน่อยร้อยหก เบอร์ยี่สิบสองกาก้าปะไม่ใช่วีดาวครับอาตูโร อาตูโรวีดาวร้อยสี่ไก่กาอาราเล่มากครับทุกคน นี่ครับแล้วก็ไปที่อันไหนดีเอ่ยโหทุกคนการ์ดดีๆแม่งหมดแล้วว่ะการ์ดดูไม่เยอะนะ ผมมองว่าการ์ดไม่เยอะนะมีแค่บวกห้าเนี่ยอะต้องคัดไหมอะ ไม่ต้องคัดหรอกเนาะเพราะ stat มันก็ดูเยอะหมดแล้วเนาะ บาเทนมาเพื่อน บาเทนมาหน่อยเพื่อน stat ร้อยหกบวกห้าบาเทนเพื่อน ขอบาเทนนะเพื่อน ไปเพื่อน โอ้โหโกไอ้ยัด กาซูยาเหรอตัวที่ร้อยเลยนะ อีเก้คาซูยาเมื่อกี้ผมดูตัวที่หนึ่งร้อยเลยนะแล้วราคาแค่ห้าพันเองมึงอะไรตีบวกชั้นดี น้องชายครับมันถึงเวลาแล้วครับ บวกแปดนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดนี้ก่อนอันนี้บวกหกถึงบวกแปดทุกคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะกดให้ถึง สี่หมื่น sub หน่อยทุกคนขอบคุณมากใครมีกำลังก็กด member ผมได้เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นไปบวกแปด ซี เอ พี โชว์ไป stat ร้อยยี่สิบ E 21ก็ได้ บวกแปดได้ไหมตัวกากแน่นอนเลยลูดิเกอร์บวกแปดได้ไหมล่ะ โอ้โห เหี้ยกูช็อก กูช็อก กูจะช็อกเหี้ย โอ้โห ยึดกระเบื้อง จะรั่ว อันนี้บวกแปดชัวร์ทุกคนต้องมาบวกแปดชัวร์ๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็ตามไปดู stat stat มันร้อยห้าเริ่มต้นนะโหเกลือว่ะ พวกเนี้ยถ้าเกิดได้แบบ stat เริ่มต้นมันคือเกลือมากมันคือร้อยห้าเท่านั้นครับ โอ้โหเรียบร้อยร้อยห้า พูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำครับ ร้อยห้าชัวร์ๆ เอาหน่อยเฮ้ย บี โอ อี ผิวสี อา ดุมฟี่เหรอดุมฟี่ สองใบแม่งเลย สองใบแม่งเลยครับทุกคน แอล เอช อังกฤษเฟอร์ดินานด์ปะโอเคเฟอร์ดินานด์นี่โอเคปะโอเคปะวะ สามหมื่นได้อยู่ไหมอะ สามหมื่น กับเฟกีร้อยสิบ หกพัน เฮีย กูจะหลุด ทำไมมันถูกอย่างที่วะทุกคน ทุกคนครับต่อไปเก้าสิบห้าบวกบวกแปดก็คือ stat จะไม่ไม่น้อยกว่าร้อยสิบ นะครับ stat จะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบอยู่แล้วสำหรับตัวที่ออกมานะครับน้องชาย ให้กำลังใจพี่หน่อยให้กำลังใจพี่โดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่นะครับน้องชาย บี โอ อี แขนยาว วาลาน วาลานวาลานใครบอกไม่คุ้มใครบอกไม่คุ้มสองแสนล้านใครบอกไม่คุ้ม ไงอะ เมื่อกี้กูได้ตัวกากอะมีคนพิมพ์ด่ากูเต็มเลยในแชทสดอะ มีคนพิมพ์ด่ากูเต็มพอกูได้อย่างเงี้ยมึงไม่ชมกูบ้างอะ มึงก็ชมกูบ้างดิ น้องชาย เออ เย็ดเป็ดมาดิเก้าสิบห้าบวกมาอีกใบหนึ่งกูเกือบเป็นบ้าเมื่อกี้ อันนี้ ลูดิเกอร์ ยี่สิบ ยู บวกแปดแล้วกันนะครับไม่หวังไม่หวังไม่หวังอะไรเยอะนะครับ ไปครับทุกคน ไม่หวังไม่หวังไม่หวัง
ขายเท่าไหร่ครับวารานจากต้าเอง
เดี๋ยวถามให้ต้าโหนี่เฮี้ยแน่นอนเลยวะ โอ้ร้อยสิบเอ็ดก็เฮี้ยแหละครับ คนละเรื่องเลย คนละเรื่องกับราคาวาลานเลยครับพลังมือขี้ก็มาตอนเนี้ย น้องชายครับหมดยังวะ ใกล้แล้ววะอ๋อมีมีมีนี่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  icon ทุกคนโดอ้วนไปเลยกดทีเผลอ กดทีเผลอครับ เฮ้ย เฮ้ยผิวสีโอ้โหตัวเหี้ยเลยเจเจองคชาต ใช่ไหมองคชาตสองใบโอ้โห อย่างไก่เลยครับทุกคน สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วของคลิปนี้ นะครับหนึ่งร้อยสิบ icon หนึ่งร้อยสิบพี่มีโดอ้วน ไปครับทุกคน กดติดตามให้พี่ด้วยน้อง โอ้ เสื้อมากูรู้เลยยาฉิน อาเก้า ทุกคนการ์ดกากาเดี๋ยวผมค่อยเปิดที่หลังนะ โอเคครับทุกคนแต่ผมมองว่ามันก็คุ้มแล้วนะเพราะว่าวารานเนี่ยมันมันซื้อขายกันนอกเนาะผมคิดว่าผมคุ้มแล้วทุกคนคิดว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่น นิดๆอันนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยครับน้องชายเนวิเกเตอร์